สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ พี่ๆท่านใดเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆ ในรุ่นรถ Ford Ranger Wildtrak ค่ะ วันนี้พามาเป็นตัวขับ 2 Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 1,89,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะสำหรับตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้ตัวรถเป็นสีดำเงานะคะ แล้วด้านบนฝากระโปรงค่ะ สวยๆ แบบนี้ค่ะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ใหญ่เต็มฝากระโปรงสไตล์ออฟโรดแบบนี้เลย วันนี้ให้สีนะคะก็เป็นสีดำนะคะ เหมือนตัวรถตัดด้วยขอบด้านข้างที่เป็นสีแดง รวมถึงสัญลักษณ์เลือกเป็นรูปม้ามัสแตงและให้สีสัญลักษณ์เป็นสีแดงนั่นเอง วันนี้ รูปแบบการตกแต่งก็จะเน้นเป็นดำตัดแดงนั่นเองนะคะสำหรับกระจังหน้ากันบ้างค่ะ กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ที่มาพร้อมกับตัวอักษร FORD แบบนี้เลือกสีตัวอักษรก็เป็นสีดำและตัดด้วยขอบอักษรเป็นสีแดงจะได้รับกันเนาะกับ การคุมโทนที่เป็นสี two-tone ในวันนี้นั่นเอง ไฟ LED ค่ะ 3 จุดที่กระจังหน้ามีมาให้เลยพร้อมกับตัวกระจังรุ่นนี้ ไฟหน้าค่ะเป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีระบบป้องกันไฟแยงตา แล้วก็ตัวนี้ค่ะมีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมาให้ เสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าดูสวยงามมากยิ่งขึ้นติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้า ชิ้นงานเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ตัวกันชนหน้าค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟแบบนี้ชายกันชนเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานมีตะขอลากจูงให้ค่ะ คู่หน้าทางซ้ายและขวา ไฟตัดหมอกเป็น LED ค่ะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง ด้านข้างติดเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะสีคิ้วล้อเป็นสีดำด้าน เก็บงานอย่างดีแต่ไม่เจาะตัวรถเลยนะคะสำหรับล้อกันบ้างค่ะล้อวันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็กค่ะ ขนาดรอบวงแม็กคือ 18 นิ้ว เลือกแม็กนะคะ เป็นสีดำตัดด้วย milling สีแดง จับคู่กับยาง AT ซีรีส์ยาง 265 ค่ะ 60 R18 นั่นเอง โช้คเป็น monotube ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะด้านแก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟ แล้วก็มีครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างตัดสีเทากาไฟค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวและไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาว ด้านบนราวหลังคาสำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะมีมาให้นะคะจากโรงงานอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นสีเงินแบบนี้สำหรับกันสาดค่ะวันนี้เลือกติดเป็นกันสาดแท้นะคะของ Ford 4 ชิ้นเวลาพี่ๆจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นะคะเพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารความเข้มของฟิล์มชอบกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลยบานหน้ารอบคันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะสามารถแจ้งได้ด้านข้างตัวรถเพิ่มเติมเป็นชิ้นงานเบ้ารองมือเปิดรวมถึงกับครอบมือเปิดตัวนี้ทำให้รถดูสวยงามและยังป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยชิ้นงานเป็นสีดำด้านค่ะตัดด้วยอักษร Ranger สีแดงแบบนี้สติกเกอร์สวยๆนะคะลายกราฟิกรอบคันสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรูปม้าแบบนี้เลยค่ะแล้วก็สติกเกอร์เป็นสีแดงครอบฝาถังน้ำมันค่ะเพื่อให้รับกับจุดอื่นนะคะก็ชิ้นงานเป็นสีดำด้านสำหรับ roll bar ค่ะเดิมๆแล้ว Wildtrak ค่ะที่พี่ๆเห็นก็จะเป็นตัว sport bar 2ชั้นเนาะวันนี้ลูกค้าค่ะต้องการเปลี่ยนนะคะทำให้รถดูเท่อยากเท่มากยิ่งขึ้นเปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กค่ะของ Outlander นะคะเป็นทรงปืนแบบนี้ซึ่งรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวไฟถอยที่เป็น LED แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้ค่ะไฟท้ายเป็น LED เสริมความโดดเด่นค่ะให้ไฟหน้าแล้วด้านหลังก็ติดเป็นตัวชิ้นงานครอบไฟท้ายนั่นเองฝาท้ายค่ะเป็น Easy Lift มีเหล็ก Torsion Bar ช่วยผ่อนแรงให้พี่ๆเปิดฝาท้ายง่ายขึ้นนะคะมีน้ำหนักเบาสำหรับด้านท้ายกระบะตัวนี้จะมีช่องต่อไฟ 12 โวลต์และ 230 โวลต์มาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 และวันนี้เสริมความโดดเด่นค่ะบอกแล้วว่าวันนี้ two-tone นะคะดำตัดแดงแดงตัดดำก็นี่เลยค่ะสำหรับครอบฝาท้ายเดิมๆแล้วเป็นสีดำด้านนะคะทั้งตัวอักษร FORD รวมถึงพื้นหลังวันนี้ลูกค้าเลือกทำสีเป็นเหมือนตัวฟอนต์ตรงกระจังหน้าเลยนะคะก็ให้ตัวอักษรเป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้ทำการเว้าโลโก้ไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องถอยหลังที่มาจากโรงงานอะคริลิกด้านท้ายค่ะคำว่า Ranger ก็เลือกเป็นสีแดง ด้านท้ายกันชนท้ายค่ะมาจากโรงงานเลยนะคะก็ตัดด้วยสีเทากาไฟแล้วก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์4จุดนั่นเอง สำหรับพี่ๆท่านใดชอบและถูกใจในการแต่งแบบ two-tone นะคะในวันนี้สามารถนะคะส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยค่ะรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ก็บอกเลยว่าสวยและลงตัวมากๆเลยถ้าชอบอย่าลืมนะคะสามารถส่งรูปและคลิปให้ได้เลยช่องทางการติดต่อค่ะเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วด้านล่างเบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีคำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมฝากเอ็นดูเก่งกี้ช่วยกดไลค์ค่ะกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องให้ด้วยเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย